ล่าสุดดาราอินฟูที่แบบว่าไปร่วมไลฟ์กับแม่ตั๊ก
พี่โมติดหนึ่งในสามสิบสองคนที่แบบไปไลฟ์
ใช่ค่ะคนที่ สามสิบเอ็ด เลขสวยเลย
เออ
เราก็ติดตามข่าวตลอดถูกไหมคะ
คือจริงๆวันวันที่รู้ตัว คือเราอ่ะไม่คิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในนั้น เพราะของเราอ่ะมันคือโปรตีนรสสตรอเบอรี่ แล้ววันที่เรารับไลฟ์อ่ะ ตอนนั้นก็จะมีฮิปโป มีพุดเดิ้ลแอนนาโมใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเราอ่ะ ตอนนั้นเราเราทำงานเป็นทีม แล้วก็เราก็เช็คแล้วว่า
อืม
อ๋อ โอเค มีอย.มีเลขที่จดแจ้ง ทุกอย่างถูกต้องเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปในธีมสีชมพู แต่ว่าระยะเวลาของโมอะค่ะ
อืม
มันคือสองปีมาแล้ว โมก็เลยไม่คิดว่า
อืม
อ๋อ
จะตามหลัง
เป็นละเป็นเลข
ฉันไม่มีอะไรอยู่แล้วปกติ
อืม
หลับอยู่ตื่นมาได้ยินชื่อตัวเองในทีวีว่าฮะ อะไร หรอ เลยหรอ ก็เลยพยายามที่จะเข้าไปค้น เพราะตอนนั้นเป็นการไลฟ์ใน Facebook นะคะ
อืม
อืม
เราก็เข้าไปค้นเพื่อหาหลักฐานเพื่อเอามายันว่าดิฉันไม่มีสิ่งนั้น
อ่าปลอมเนาะ
จริงๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราได้มีการทำจดหมายเพื่อเป็นหลักฐานใดๆเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการรับเงินเอ่ยในเรื่องของการติดต่อคอนแทคหรือแชทไลน์ที่เขาติดต่อมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ไล่เก็บหลักฐานเพื่อ เพื่อวันหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพิจารณาแล้ว ถ้าสมควรเรียกหนูมีหมายหนูก็ไปยินดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพิจารณาแล้วแล้วรู้สึกว่าของเรามันแบบ
อืม เข้าข่าย
ไม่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 ได้เข้าข่ายแล้วก็เป็นการไลฟ์ไลฟ์ขายสินค้าตามปกติ
ไม่ไม่เข้าข่ายอืม
ก็ก็น่าจะไม่มีอะไร ก็ตอนนี้ไม่อยากเข้าไปขวางการทำงานของ
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่
ของเจ้าหน้าที่ ไม่ไม่อยากอยู่ๆดุ่มๆเดินเข้าไปแล้วเขาทำงานกันอยู่ คือหนูแบบหนูก็รอทุกอย่างให้มันเป็นไปตามขั้นตอนจริงๆก่อนดีกว่า ก็เลยไม่ได้ออกมาพูดอะไร
แสดงว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้เรียกให้โมเข้าไปแบบให้ให้
ค่ะ
รู้เพียงแค่ว่าตัวเองคือหนึ่งในสามสิบสองคนที่เขาจะเรียกแต่เขายังไม่ได้มีหมายมาถึงโม
แต่ยัง
โมก็เลยรู้สึกว่าให้เป็นไปตามระบบขั้นตอนของเจ้าหน้าที่มันน่าจะดีกว่า เพราะว่าส่วนตัวทางฝั่งโมอะโมพยายามค้นหาไลฟ์วันนั้นคลิปสั้น
อืม
อืม
แชทไลน์ที่ได้มีการติดต่องานการ
ที่หลักฐานเลยเนาะ
เป็นหลักฐานเราก็เตรียมของฝั่งเราไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้ไม่ฉุกละหุกเท่านั้น
อืม
อืม
เองค่ะ
เราไลฟ์ไปกี่ครั้งนะคะพี่โม
ณตอนที่พี่โมไลฟ์ตอนนั้นน่ะจำนวนกี่ครั้งต่อการไลฟ์หรืออะไรยังไง
ครั้งที่รับงาน
จริงๆตามหลักฐานที่มีอยู่ในมือคือโมไปไลฟ์หนึ่งครั้งและมีการติดต่อซ้ำมาถึงสามครั้งแต่คิวเราไม่ชนกันก็เลยไม่ได้มีการไปไลฟ์ซ้ำ
อืม ณตอนนั้นไม่ได้เห็นสิ่งผิดปกติถูกไหมคะในการไลฟ์สองปีก่อน
จริงๆวันนั้นนะเป็นการไลฟ์หนึ่งชั่วโมงนะคะ
อืม
แล้วก็ไปถึงเนี่ยเขาก็ระบุจริงมาว่าให้ใส่ชุดสีชมพูเป็นรสสตรอเบอรี่
เออ อืม
เราได้มีการเห็นสินค้ามาก่อนหน้านี้แล้ว เห็นว่ามีเลขจะแจ้เป็นอย.คือสินค้าปกติเลย
อืม
ก็ไปไลฟ์ขายของตามปกติ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นโดยมีตัวแทนต่างๆอยู่ข้างหลังใดๆอะไรแบบ
อื ม
พอพอมีข่าวอย่างนี้มีความกังวลไหมคะว่าแบบบางทีเราอาจจะโดน
นี้
โดนหางเลขไปด้วย
อะไรสักไปด้วย
ถามว่ากังวลไหมโมไม่ได้กังวล เพราะว่าเราเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับกับกับทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับตัวเป็นประเด็นเนาะอืม
แต่ว่าเราเราแค่ไปด้วยความที่เป็นสินค้าจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีการกู้หรือมีการค้นหาหลักฐาน โมว่าเจ้าหน้าที่น่าจะเห็นว่าจริงๆแล้วเราเป็นคือมันมันคือโปรตีน
อืม
แล้วเห็นพฤแล้วเห็นพฤติกรรมการแบบจัดโปรโมชั่นแปลกๆลดแลกแจก
อืม
ในช่วงที่พี่โมไลฟ์ตอนนู้นนะ
แถมอะไรไหมคะในนั้นในช่วงที่ไลฟ์ด้วยกัน
มีแถมทองแจกทอง อะไรอย่างเงี้ย ซองแดง อย่างงี้ไหมคะ?
เอาจริงๆคือเราไม่เห็นนะโมไปแค่ชั่วโมงเดียวแล้วโมกลับเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยมันตอนนั้นเนาะมันเป็นสองปีที่แล้วมันก็จะมีประเด็นต่างๆจะไปทางเวนั้นมากกว่า
อืม
ซึ่งโปรโมชั่นน่ะในการขายสินค้าอะวันนั้นน่ะมีแต่มันไม่ได้แปลกตาอะไรกับเรา คือเหมือนซื้อสามแถมหนึ่งแถมอะไรก็คือคือขายขายสินค้าปกติ
จำไม่อะไรบ้าง อืม
แต่นอกเหนือจากนั้น เราไม่ทราบจริงๆเพราะพฤติกรรมของของทางฝั่งนั้นที่เราเห็น มันคือการนั่งเมาท์มอยแล้วก็ไม่ได้เขาไม่ได้แสดงพฤติกรรมอะไรที่มันแบบเอ๊ะ
อวดรวย อะไรอย่างงี้
อย่างเงี้ย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออมันก็คือจ้างงานไลฟ์ขายปกติไม่คิดว่าวันหนึ่งจะจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
ก็ก็ก็ยังคุยกับกับกับผู้จัดการอยู่ว่าเออเราจะต้องแบบดูนะว่าอะไรเป็นยังไงเราอาจจะไม่ได้รู้ถึงถึงลักษณะนิสัยหรือตัวบุคคลว่าเฮ้ยเขาได้เงินแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรอันเนี้ยเราเราไม่สามารถรู้ได้
สแกน ค่ะ
เนาะแต่ว่าเอ่อเราเราสามารถตรวจสอบรายละเอียดสินค้าอะไรใดๆได้เราอาจจะถามว่าวันนั้นที่ให้เราไลฟ์จะมีโปรโมชั่นอะไรไหมคะแถมอะไรไหม
เออ
เราก็คงเอารายละเอียดตรงนี้มา มามากกว่า
ส่วนตัวสนิทความสนิทกับแม่ตั๊ก
แม่ตั๊กยังไงบ้าง
ณวันนั้นณวันนั้นโมเพิ่งจะรู้จักคนสนิทก็คือแอนนามาก่อนก็คือเราไปเพราะว่าโอเคก็เขาก็สนิทกับทางทางแอนเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปกันครบทีมด้วย
อืม อืม
ไม่ได้ไปคนเดียว
แปลว่าครั้งที่ติดต่อมา สาม ครั้งหลัง คือเราก็ไม่ได้พูดคุยกันกับทาง
ติดตอนนั้นติดต่อมาทางพุดเดิ้ล
อืม
อืม
มันจับเราเราเห็นหลักฐานแล้วแหละว่าพุดเดิ้ลก็พิมพ์ไปวันนี้โมไม่ว่างจริงค่ะวันนี้โมติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการขอคิวมาถึงสามครั้ง
อืม
อืมส่วนเกณฑ์
ตามหลักฐานใช่
อืมแล้วตอนนี้เอกสารของพี่โมแบบ
โมพิมพ์ไว้แล้วเรียบร้อย
เตรียมที่แล้วที่ไหนอ๋อ
เรียนใดๆทำเป็นจดหมายแบบว่าเป็นทางการไว้เลย
ได้ได้
อ่า
เผื่อวันหนึ่งว่าอยู่ๆเรียกจะได้เอาจดหมายอันเนี้ยไว้เป็นหลักหลักหลักฐานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
อืม ก็คือเราบริสุทธิ์ใจเพราะว่าเราก็ไปในฐานะแบบไลฟ์อย่างเดียว
จ้างงาน
ใช
ไปที่จ้างงาน
่ ไลฟ์จ้างงานตอนนั้นไม่รู้เรื่องร้านทองหรือใดๆแต่รู้ว่าเปิด
ทอง อืม
เท่านั้นรู้ว่าขายเท่านั้นแต่ไม่ได้จับต้องหรือไม่ได้แบบมีการมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังคุยกันอยู่ว่าเราเราเชื่อว่าเจ้าหน้าที่อะถ้าเขางัดหลักฐานวิดีโอณตอนนั้นได้ก็น่าจะยันความบริสุทธิ์เราได้ว่ามันไม่มีอะไร
อืม อืมตัวทางแม่ตั๊กมีมีการให้ทองพี่โมไหมคะ
เกณฑ์กับ
ไป
ให้ของ
มีให้แบบเป็น
เคยเคยได้ของ
อะไรอย่างเงี้ยมา
กิฟต์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่โมมอบให้
มีเสนอขาย
อ๋อ
แต่ไม่ได้ซื้อ
อ๋อมีเสนอขายขาย
อืม
ปีสิ
ทอง ปีเสีย
อ๋อกลัวมีประเด็นด้วยใช่ไหม
ปีเสียซะด้วย
เขาเสนอขายยังไงบ้างคะแม่
เขา เขาเสนอขายไงคะขายปีเสีย
เขาเอามาโชว์
ขำขำขำ
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือหลังไมค์ถูกไหมคะ
ใช่
เอ้ยเอาหลังไมค์
ก็คือเขาเอามาโชว์แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยตัวใหญ่จังเลยอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
เออ
แต่ก็ไม่ได้ซื้อแต่ก็คือบอกเขาไปว่าถ้าโอเคถ้าแม่มีหน้าร้านเราเราขอไปดูของหน้าร้านดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ไป
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
ราคาตอนนั้นพอจำคร่าวๆเลยค่ะที่เขาเสนอมา
อ
จำไม่ได้จริงๆแต่ว่ามันเป็นการพูดคุยกันหลังจากเสร็จงานแล้วไม่มีอะไรอะไร
งานแล้วเออ
อื
อย่างเงี้ยเออ
อื
มตอน
มอืม
แต่ก็ขายให้เราเราก็แบบอยากแม่ยังยังไม่ได้นะตอนนั้นเพราะว่าชั่วโมงเดียวกลับจริงๆ
ตอนนั้นก็ อืม
อืม
ใจเราตอนนั้นเราสนใจถูกไหมคะแต่
มีความ
มองว่ามัน
ว่าเราแค่แบบ
ว้าวแบบเนื้อ
มัน
เออ
ทองแบบ
ว้าว
มองว่ากับทองเก้า
ไม่คือมันเด่นมากเราก็โอ้โหแล้วเราเป็นคนสะสมทองไง
อ๋อ
ทองอืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็อุ๊ยสวยจังเลยนะคะก็
อืม
อืม
แซวๆไม่มีอะไรค่ะ
เขา พฤติกรรมนี้เขาเรียกว่าเราไหวตัวทันไหมคะตอนนี้
แต่ราคาทองแต่ละ
อืม
ตอนนั้นไม่เรียกว่าไม่รู้ดีกว่า
อืม
ไม่รู้ดีกว่าเพราะว่าแตะก็ไม่ได้แตะไม่ได้อะไรคือคือเราเห็นแล้วเราแค่ถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในฐานะคนที่ชอบสะสมทองเรามองว่าราคาทองมันสมเหตุสมผลไหมในที่เขามาเสนอ
ปีเสียทองตอนนั้นครับพี่
เออเออ
จำราคาไม่ได้
อืม
อืมณณปัจจุบันนี้
เราเราเออ
จริงๆนะมันสองปีแล้วมันจำไม่ได้
แต่ในฐานะคนสะสมทองพอเรามองเฉยๆมันก็ดูไม่ได้มีความผิดปกติเลยเนาะ
เออเออ
เหตุผลที่โมชอบสะสมทองเพียงเพราะว่าอะทองทองบาทแรกในชีวิตโมคือแปดพันนะ
อ๋อ
อืม
แล้วโมโมเล่นละครเรื่องหนึ่งโมซื้อทองบาทหนึ่งได้งานชิ้นหนึ่งซื้อทองบาทหนึ่งสะสมมาเรื่อยๆแท่งบ้างรูปพรรณบ้างเราเป็นคนสะสมเล็กๆน้อยๆของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้ว่ามันไม่มีลงหรอกมันมีแต่จะขึ้นกับขึ้นเพราะฉะนั้นเราเราเป็นคนชอบเราก็สะสมแต่ไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยสะสมไว้อย่างเดียว
อืม เพราะหลังจากนี้พี่โมแบบเรื่องของการไลฟ์การรับ
อะไรอย่างงี้
การรับงาน
งานไลฟ์จะแบบ จะต้อง recheck ให้มันแบบถี่ถ้วนมากกว่านี้ไหมคะ
บางคนไม่รับงานไลฟ์สดเฉพาะแบบนี้เลย
บางคนก็คือกลัวไปเลย
ถ้าเอาตามความเป็นจริงอะที่ผ่านมาเราเช็คตลอดนะ
อืม
ทุกตัวทุกแบรนด์ที่แบบเราคอยดูตลอดนะว่าหนึ่งมีจริงไหม
อืม
สองถูกต้องทุกอย่างไหมได้จดแจ้งอย.เราเราดูทุกอย่างสามคือความน่าเชื่อถือเป็นอย่างไรบ้างอะไรอย่างนี้เราเราพยายามช่วยดูกันตลอดแต่ก็มันก็อาจจะมีบ้างบางอย่างที่เราไม่รู้จริงๆเราอาจจะแบบเออแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรใดๆมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ก็พยายามพิจารณากันมาตลอดอย่างดีที่สุดแล้วจริงๆ
อืม
อืมด้วยความที่
ก็คงจะรับงานเฉพาะแบบที่มันถูกต้องอะเนาะพี่โม
ตนจริงๆสามารถจับต้องได้เช็คได้ว่าอะไรเป็นอะไรโปรโมชั่นรายละเอียด
อืม
ทุกอย่างต้องมาเพราะว่าปกติอะเวลาขายของเราเขาจะต้องส่งเอ่อสคริปต์ให้เนาะ
อืม
โมจะคอยทำการบ้านคอยดูสคริปต์ว่าเราต้องพูดอะไรบ้างอะไรอย่าง
อืม มีอะไร
อืม
เงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ทางพวกเจนนี่เขามีการแบบว่าคุยกับทนายว่าเขาจะมีทำสัญญาเกี่ยวกับการไลฟ์อะค่ะระหว่าง
ค่ะ
ระหว่างแบบนายจ้างกับลูกจ้างพี่โมสนใจทำกับเขาไหมแบบ feel แบบว่า
คืออันเนี้ยโมมองว่ามันเป็นการการพิจารณาของแต่ละบุคคล
อืม
อืม
ในตัวของอินฟลูหรือดารานักแสดงอะเนาะ
อืม
อย่างส่วนตัวโมอะโมแค่คิดว่าอ่าวันหนึ่งโมทำโมทำเพื่อเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์นี้เราก็จะดูรายละเอียดสินค้าดูรายละเอียดสัญญาให้มันถี่ถ้วนจริงๆจบภายในนั้นเลยเพราะว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยทุกๆสินค้าเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรคือแม้กระทั่งการเขียนสัญญาก็เป็นทนายเขียนถูกต้องไหมคะ
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราสามารถจบภายใน
สัญญาได้
สัญญาที่เราดีลงานได้เลย
อืม
อืม
อาจจะละเอียดหน่อยอย่างอย่างล่าสุดโมโมเซ็นสัญญากับหมอของขวัญเพื่อเพื่อเป็นเอ่อเป็น
อืม
product ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆก็มีการแก้สัญญากันไปค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เยอะ
จริงๆแต่มันก็ต้องลงรายละเอียดให้หมดเพื่อที่จะได้จบภายในทีเดียวและไม่ต้องมีปัญหากัน
อืม
ภายหลัง
อีกใช
เรียกว่าที่
่
อืม
ทำอยู่มันรัดกุมแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็ตรวจกันเองดู
อืม
อืม
เลยว่ามันรัดกุมขนาดไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันทำให้เรามีความกังวลมากขึ้นไหมกับเหตุการณ์แม่ตั๊กอะที่
อืม
เป็นการรับ
จริงๆกังวลไหมมันอาจจะมีบ้างค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเราเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
อืม
เราเราเช็คแล้วอะแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเกิดขึ้นได้พอมันเกิดขึ้นเราแค่ยันความบริสุทธิ์ของเราก็เท่านั้นเองมันไม่น่าจะมีอะไร
อืมพอถึงเวลาก็พร้อมที่จะไปให้การจะ
ติด การอืม
พร้อมค่ะจริงๆจดหมายทำเสร็จไว้แล้วตั้งนานแล้วทำไว้เลยหาหลักฐานคือทำไว้หมดเรียบร้อยแล้วรออย่างเดียวค่ะ
อืม
เออ
พี่โมได้คุยกับเพื่อนๆไหมคะหนึ่งในสามสิบสองคนแบบบางคน
ไม่ได้คุยค่ะเพราะว่ายกหูกันในทีมยกหูหาพุดเดิ้ลยกหูหาฮิปโป
อืม
อืม
เพื่อน
แค่แค่สองคนเพราะว่าเราเราโยกหาอีกคนไม่ได้แล้ว
ที่ไปด้วยกันเนาะ อ๋ออ๋อโอเค
เออ
อะไรอย่างนี้เราก็ ก็มีการแบบไหนเล่าสิเหตุการณ์เพราะมันสองปีมาแล้วเผื่อบางอย่างเราจำอะไรไม่ได้
จำมาไม่ได้
ก็มีการนั่งคุยกันทุกคนเล่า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 ยันหลักฐานใครมีหลักฐานอะไรเอามาเอามาเอามาแล้วก็มารวมเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันแล้วก็พยายามหาวิดีโอในไลฟ์ของวันนั้น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ